สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ วันทองครับเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้อยู่บน ก็เรียกว่าหอคอย <laughs> ศาลานะครับมาพบกับเจ้าของแปลงเลยครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่ง
น้องบอยครับทวาทิตลอกทอง
น้องบอยครับสวนมะม่วงของน้องบอยเนี่ยกี่ไร่ครับ
20 ไร่ครับ
20 ไร่ตรงนี้ตำบลอะไรครับ
สามกระต่าย
สามกะทาย
ใช่
อำเภอ
กุยบุรี
กุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ครับผม
เอาแน่นอนล่ะนะครับน้องบอยมีประสบการณ์เด็ดๆนะครับก่อนหน้านี้ต้นมะม่วงของเราเป็นอะไร นะครับที่มีปัญหาแล้วก็บอกว่าเอา
มัน
4T มาใช้
ก่อนหน้านี้เมื่อต้นปีมันแล้ง คืออากาศร้อนแล้วก็ฝนไม่ตก แล้วมันร้อนจัดช่วงมีนา กุมภามีนาหลังจากที่เราแต่งกิ่งมะม่วง
ครับ
ครับ พอเราแต่งกิ่งมะม่วงปุ๊บ เราเริ่มทำใบอ่อน ทีนี้มัน การทำใบอ่อนของเรามันทำยาก
ครับ
เพราะว่ามันแล้ง พอทีนี้ลักษณะการแล้งยาวแล้งยาว ระยะเวลามันยาวนานขึ้น
ต่อเนื่อง
ใช่ มะม่วงก็พูดง่ายๆมันเหมือนจะยืนต้นตาย <chuckles>
เมื่อกี้ที่เราขับมาหลายสวนเลยครับยืนต้นตาย
ใช่ครับหลัก
นะครับแห้งไปเลยนะฮะน่าสงสารมากอเนจอนาถแต่ผมเข้ามาในสวนของน้องบอยยังไม่เห็นต้นตายนะครับเอาแล้วเอา 4T มาฉีดนะครับมันเป็นยังไงล่ะ
ตอนฉีดครั้งแรกก็พยายามจะดูมันจะตายไม่ตายหรือว่ามันจะใบมันจะดีไหม เราฉีดครั้งแรก ยังเราลองครั้งที่สอง
ครับ
พอเราลองครั้งที่สองปุ๊บ เราเห็นว่าเอ้ยต้นมันกระเตื้องขึ้นไหมมันดูสดชื่นขึ้นอะไรประมาณนั้น
ครับ
ก็เลย เริ่มสะสมอาหารให้มันก่อนที่เราจะดึงดอก
แล้วก็ฉีดต่อเนื่องมาเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
2-3 รอบ
ประมาณ 2-3 รอบนะครับแล้วความพึงพอใจที่ได้นะเป็นยังไงบ้างลักษณะต้นมะม่วงจากฉีด 4T เข้าไป
ก็รู้สึกว่า หนึ่งนี่ไง <chuckles>
<laughs> ดกมากเลยครับนะแล้วก็ช่อดอกค่อนข้างสมบูรณ์นะ
ช่อใหญ่ครับ ช่อใหญ่
ช่อดอกใหญ่สมบูรณ์อาจจะดูซูม
ยังไม่บานครับ
นี่ซูมนี่ช่อดอกอยู่นะครับยังไม่ได้ บานสะพรั่งนะครับ
ครับดอกกำลัง
ดูมะม่วงนะครับมะม่วง20 ไร่นี่พันธุ์อะไรครับ
สีทองครับตอนนี้
โอ้โหสีทองสวยงามมากครับนะฮะก็คือ มันทำยากไหมไอ้ม่วงพันธุ์เนี้ย
ทำยากครับ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็ยากด้วย ใช่ เพราะว่าหนึ่งมันจะเป็นใกล้ป่ายางเพราะว่าเพลี้ยไฟจะแรงมาก
ครับ
แล้วก็ช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะ
ครับ
เนี่ยฝนกรึมๆ แล้วก็ถ้าเกิดมีแดดทีเดียวนะไม่ต้องพูดถึงเลย <chuckles> ไหม้ไม่เหลือเลย
ครับ
แรงมากครับ
แสดงว่าปกติเนี่ยศัตรูพืชก่อนหน้านี้เยอะ
เยอะครับ เพลี้ยไฟจะแรงมากแปลงนี้อันตรายที่สุด
แล้วพอใช้ 4T ไปมันลดไหม
ก็ถือว่าไม่ค่อยกวนนะครับ หรือว่ามันอาจจะกวนหรือว่าเรามันไม่กินมากกว่าไหม
<laughs> แสดงว่าต้นมันสมบูรณ์แข็งแรง
<chuckles> ใช่ครับสมบูรณ์เร็ว
ขึ้นเนาะ
สมบูรณ์เร็ว
โอเคถือว่าเป็นความประทับใจที่สุดยอดมากเลย
ใช่ครับ
นะครับของน้องบอยนะครับก็คงจะใช้ต่อไปเนาะแบบนี้
ใช้ต่อไปครับ
มีความมั่นใจสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับจากการใช้ 4T ที่เอามาบำรุงต้นมะม่วงของเรา
ต้องดูอีก เดือน2 เดือนรู้ว่ามันติดดีไหม <chuckles> แล้วก็ต้องดูว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนด้วย
อ่า อ่า ครับ
ดอกมันยังไม่เต็มที่ครับบางต้นก็เป็นดอกบ้างใบบ้างแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเกิดผมใช้เขาอยู่เขาคงจะสร้างผลผลิตให้ผมดีกว่านี้แน่นอน
อ่า อ่า อ่าโอเคอันนี้ก็ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์เบื้องต้นจากการเริ่มใช้ 4T
ใช่ครับ
นะครับก็ถือว่าสุดยอดมากๆอ่ะนะครับอันนี้ไปฝากใครเอ่ย
พี่อุ้ยปะ
พี่อุ๋ย
พี่อุ้ย <chuckles> น้าอุ้ยน้าอุ้ย
<laughs> เอาไปฝากพี่อุ๋ยนะครับฝากเจ๊อุ๋ยโอเควันนี้ผมณัฐพงษ์ทองนะครับแล้วก็น้องบอยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ